สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับวันนี้มารีวิวนะครับดอกลำโพง 12 นิ้วนะครับของ P Audio นี้นะครับ สำหรับดอกลำโพง 12 นิ้วรุ่น ยี่ห้อ P Audio นะครับมีทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันนะครับก็จะเป็น P Audio C12 500 MB นะครับหรือเรียกว่า Challenger 12 นิ้วนั่นเองนะครับ อันที่2นะครับดอกP Audio นะครับ12 MB 300B นะครับ อันดับที่3นะครับก็จะเป็นนะครับ E12 200S นะครับ อันดับที่4ก็จะเป็น E12 300S นั่นเองนะครับสำหรับตัวนะครับราคาปรับขึ้นทุกรุ่นนะครับสำหรับดอกลำโพง P Audio นะครับแล้วก็หลายค่ายก็น่าจะปรับขึ้นนะครับ สำหรับตัว C นะครับ12นะครับ500 MB นะครับหรือ Challenger 12 นิ้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ปกติก็จะขายกันอยู่ที่ราคา 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,700 3,800 นะครับต่อดอกนะครับ ตอนนี้ราคาก็ ลดลงนะครับเหลือนะครับ 2,700 บาทเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าอะไรขายไม่ออกครับทำไมขายไม่ออกครับมันเป็นดอกลำโพง sub bass ครับหลายคนก็มาทำกลางนะครับตัวนี้ voice 4 นิ้วเลยนะครับ หลายคนก็มาทำกลางนะครับได้ความแรงไหมได้ความแรงนะครับแต่ไม่ได้รายละเอียดของเสียงที่ดีนั่นเองนะครับทำให้ดอกขายไม่ค่อยออกเพราะว่าขายไม่ออกเพราะอะไรอย่างหนึ่งก็คือราคาแพงนะครับราคาแต่ก่อนเนี่ย 3,000 กว่าบาทเลยนะครับเท่าดอก18 นิ้วเลยนะครับ 3,000 กว่านะครับถ้าจะเล่น 3,000 กว่าคนก็จะไปเล่น Eminence นะครับประมาณนั้นก็ถ้าเทียบสเปค Eminence ก็น่าจะใสกว่านะอันนี้ความคิดส่วนตัวของแอดมินนะครับสำหรับดอก Challenger 12 นิ้วนะครับ เขาก็บอกอยู่นะครับว่าเป็น sub bass นะครับ ลำดับที่2ก็จะเป็นนะครับ12นะครับ BM นะครับหรือ 300B นะครับ ตัวนี้นะครับราคาปรับขึ้นนะครับผมจากราคาปกติอยู่ที่ประมาณ 1,900 นะครับ 1,900 นะครับราคาปรับขึ้นเป็นดอกละ 2,000 นะครับ500 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับดอกลำโพงนะครับ12นะครับ BM 300B ตัวนี้นะครับ ก็ให้เสียงดีนะครับสำหรับดอกลำโพง12 นิ้วรุ่นนี้นะครับผมรีวิวเฉพาะ12 นิ้วนะครับของ P Audio นะครับวันนี้นะครับ ก็อยากให้รู้ว่าปรับราคาขึ้นประมาณไหนนะครับ ก็เสียงดีนะครับก็ทำเสียงกลางได้ก็ถือว่าเป็นรุ่นนะครับ บิ๊กแล้วนะครับสำหรับการทำเสียงกลางของนะครับดอก12 นิ้วของ P Audio นั่นเองนะครับ นะครับ300 วัตต์ประมาณ300 วัตต์นี่แหละนะครับแต่ก็จะให้รายละเอียดเสียงที่ดีกว่าตัว 300S นะครับแต่สำหรับผมว่ามันก็ไม่ได้หนีกันมากนะครับในส่วนตัวนะครับก็ทำ dB ที่สูงขึ้นนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ ไว้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา 2,500 เลยทีเดียวนะครับ มือแรกราคาขึ้นนะครับ มือ 2 ของก็จะปรับขึ้นนะครับก็ไม่มีงานแต่ของปรับขึ้นนะครับ ก็เป็นสินค้าล็อตใหม่นะครับ เข้ามาก็ปรับขึ้นเลยนะครับสำหรับตัวนะครับ ดอก P Duo นะครับ 12 นิ้วนะครับโหนะครับ มีลดก็มีลดแค่ดอกตัว Challenger 12 นิ้วแค่นั้นเองนะครับ ที่ราคาลดลง 1,000 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็น E12 200S นะครับ E12 200S กับ 300S ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ ต่างแค่กำลังวัตต์แล้วก็ voice นะครับ แล้วก็แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กตัว 300 ก็จะใหญ่กว่า voice ก็จะใหญ่กว่านะครับ มาดูนะครับ E12 นะครับ 200S นะครับ ตัวใหม่นะครับ ลำโพง 12 นิ้วนะครับ voice 2.5 นิ้วนะครับ ก็ให้เสียงกลางที่ดีนะครับ ส่วนแอดมินก็ชอบทั้ง 200 ทั้ง 300S นะครับ ถ้ามีตังก็อยากไปเล่น 300S นะครับ ตัว 200S นะครับ ก็ปรับขึ้นนะครับ จากแต่ก่อนราคาแค่ดอกละประมาณ 1,150 บาทนะปรับขึ้นเป็นนะครับ ดอกละ 1,600 บาทเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหนะครับ ดอกละ 1,600 บาทนะครับ อ๋อโห สุดยอดเลยนะครับ แอดมินว่าจะถอดขายอยู่นะ แอดมินซื้อมา 6 ดอกใหม่ๆเนี่ย แต่ว่าลังมันก็มีบ้างไม่มีบ้างนะว่าจะถอดขายดีไหมเนี่ย <laughs> นะครับ ใช้งานแค่งานเดียวขายดอกละ 1,200 เท่าเดิมเนี่ยดีไหมเนี่ยพร้อมส่งนะครับ แต่ว่าลังไม่มีแล้วเอาไปแพ็คของแล้วนะครับ ก็เพิ่งซื้อมาใส่ตู้นะครับ โห ราคาขึ้นมากนะครับพุ่งกระฉูดเลยทีเดียวสำหรับตัว E12 200S นะครับนะ ราคาก็อาจจะมีลดหย่อนกว่านี้บ้างนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ อันนี้เป็นราคาหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอามาอ้างอิงนะครับราคากันนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกก็บอกว่าอ้าวช่างเอกทำไมมันแพงจังนะครับ ก็จะเป็นราคานะครับ อิงหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็ประมาณนั้น บางร้านก็อาจจะ 1,500 1,050 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ นะครับผมนะท่านซื้อหลายดอกท่านก็อาจจะได้ถูกนะครับ ต่อมานะครับ E12 300S นะครับ ตัวนี้เป็นดอกลำโพง 12 นี่ที่แอดมินชอบมาก แล้วก็ราคาไม่แพงในสมัยก่อนนะครับ ราคาไม่แพง แต่ทุกวันนี้แพงมากนะครับ แต่ก่อนราคาอยู่ที่ประมาณ 1,350 บาทนะครับ 1,350 บาทนะแต่ก่อนตอนนี้พุ่งขึ้นมาเป็น 2,100 บาทนะครับ โอ้ ถ้าแอดมินจะซื้อแอดมินก็จะเทียบกับตัวนะครับ 300B นะครับ 300B อยู่ที่ 2,500 300S อยู่ที่ 2,000 นะครับ กับอีก 100 บาท ห่างกัน 400 บาทนะครับ แอดมินก็จะไปเลือกตัว 300B นะ เพราะแอดมินก็จะไปเล่นตัวนั้นดีกว่านะครับ ถ้าจะเล่นตัว 300S นะครับ ก็ให้เพื่อนสมาชิกได้ตัดสินใจกันนะครับ ตัว 300S ก็ไว้อยู่ที่ 3 นิ้วนะครับ แม่เหล็กก้อนใหญ่กว่าตัว 200S นะครับ ให้เสียงที่แรงกว่าชัดกว่าพุ่งกว่านะครับ ผมว่าก็ไม่ได้ต่างกันหรอกเนื้อเสียงครับ แต่มันก็จะพุ่งกว่า เพราะว่ามันเป็น 300 วัตต์กับ 200 วัตต์เนาะ แล้วก็ไว้มันก็ใหญ่ขึ้นนะครับ นะไว้ใหญ่ขึ้นนะครับแม่เหล็กใหญ่ขึ้นก้อนโตขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้มันเสียงดีนะครับสำหรับตัว 300S นะครับเอาละครับทวนอีกครั้งนะครับสำหรับดอกนะครับ12 นิ้วยี่ห้อ P Audio นะครับก็จะมีรุ่นนะครับ C12 นะครับ 500 MB นะครับ เป็นลำโพง 12 นิ้วนะครับเป็นลำโพง Challenger Sub Bass นะครับ ราคาปกตินะครับแต่ก่อนขาย 2,800 2,700 3,000 3,000 3,700 นะครับ ตอนนี้ขาย 2,700 นะครับลดลง 1,000 บาทนะครับ ส่วนตัวนะครับ12นะครับ BM นะครับ 300B นะครับ12 นิ้วก็จากปกติ 1,950 นะครับถึง 2,000 ก็ตอนนี้ขายอยู่ที่ 2,500 นะครับ 200S แต่ก่อนขายอยู่ที่ดอกละ 1,150 บาทตอนนี้ขาย 1,600 บาท นะครับE12 นะครับ 300S นะครับแต่ก่อนขายอยู่ที่ดอกละ 1,300 นะครับ50 บาทถึง 1,450 บาทตอนนี้ขายอยู่ที่ 2,100 บาทนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกต้องการดอกลำโพงรุ่นไหนก็ดูดีๆนะครับก็ไม่ได้ดูยากหรอกนะครับถ้าซื้อแพงมันก็แรงนะครับสำหรับตัว P Audio ไม่ต้องไปเลือกยาก แต่อย่าไปซื้อ Challenger นะมันใช้เสียงกลางมันไม่เหมาะนะครับแอดมินเคยไปฟังแล้วมันหนักด้วยนะครับ นะไว้สี่จะไปหาดอกลำโพงหา power amp ที่ไหนมาขับนะครับมันไม่ค่อยมีคนใช้นะครับมันถึงขายไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ราคาที่มีสูงมาก ขายต่อมือ2ก็ขายไม่ได้นะ Challenger 12 นิ้วของP Audio นะครับขายยากนะครับหาคนเล่นยากเหมือนกันถ้าจะเล่นก็แนะนำเป็น 300B นะครับรองลงมาก็ 300S นะครับรองลงมาอีกก็ 200S แล้วแต่งบประมาณนะครับราคาห่างกันไม่ค่อยเยอะนะครับเวลาตัดสินใจก็ซื้ออะไรให้มันจบๆไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมา คิดนะครับเวลาซื้อแล้วก็จะโอ้ยเอารุ่นนี้สักไข่เอารุ่นแพงนะครับมันจะไม่จบนะถ้าซื้อก็ตัดสินใจซื้อนะครับ แอดมินก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันถ้าไม่กล้าซื้อไม่ได้ใช้นะครับแอดมินก็ฝากไว้นะครับอย่าให้เขาเด็ดตัวนะครับต้องซื้อมาลองนะครับจะได้ว่ารู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงเนาะชอบไหมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับอยากให้ทำคลิปอะไรแบบไหนรีวิวคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เดี๋ยวมีเวลาผมก็จะจัดให้นะครับจัดให้นะครับทำค่อยๆทำไปขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เป็น กำลังใจให้นะครับก็เรื่องการเคลียร์ลำโพงก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคืนนี้ฝันดีและสวัสดีครับ